มาสนุกนับเลขกันเถอะ
อะไร
ใช่ไหมครับ
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งมีเสือหนึ่งตัว เอ๊ะเลขสองจะแปลงร่างเป็นตัวอะไรนะ
แม่เลขหนึ่งตัวยาว
เลขหนึ่งตัวยาว เลขสอง
เลขเลขสอง
มีช้างสองตัว
เลขสองหัวเป็ด
เลขสองหัวเป็ด นี่เลขสาม
เลข เลขสามเก้าโอ
หืม
เลขสามเก้า เลขสามปลาหมึก
<laughs> ปลาหมึกมีสามตัว
หนึ่ง
นี่ไง
สองสามสี่ห้า
สามตัวก็หนึ่งสองสามสิ เลขสี่
เลข เลขสีเจ้าอี
เลขสี่เก้าอี้มีปลาอยู่สี่ตัว
นี่ไง สีฟ้ากับสีเหลืองกับสีเขียว
ครับ
แม่ปลา แม่ปลาหลังกับสีเหลืองกับสีฟ้ากับสีเขียวไหม
ครับผม
แม่กับสีเขียวไหม
กับสีเขียว
อืม
เลขหก
แม่มีวิ่ง
แม่เขียนนิทานให้น้องบีมเรื่องหนึ่งดีกว่า
แม่ แม่มาเลี้ยงบอ
แมลงปอมันมีปีกบิน